สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวพรนิกาวงศาค่ะ
และดิฉันนางสาวสุวดีเสือสาค่ะ พวกเฮาเป็นนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบประจำตำบลโนนงาม อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
ค่ะมื้อนี้เฮาก็จะมาลงพื้นที่พบปะครัวเรือนต้นแบบที่เข้าร่วมโครงการโคกหนองนาโมเดลนะคะ
เดี๋ยวเฮาจะไปพบกับครัวเรือนต้นแบบกันเลยนะคะ
ไป
พ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อ
เฮ็ดหยังอยู่เนาะค่ะ
สวัสดีครับ
พอดี หนูสองคนมาติดตามโครงการโคกหนองนาว่าพ่อหลังจากขุดแล้วพ่อได้ขับเคลื่อนไปหอดไซแน่แล้วนะค่ะรบกวนพ่อแนะนำตัวให้ท่านผู้ชมเพิ่น หูก่อนเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายสมบูรณ์มาพงศ์เป็นครัวเรือนต้นแบบของตำบลโนนงามอำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญครับ
ค่ะพ่อเหมือนแต่โครงการโคกหนองนาโมเดลนี่จังไดค่ะพ่อ
ก็ได้ยินข่าวทางประชาสัมพันธ์ของทางพัฒนาชุมชนอำเภอปทุมราชวงศาครับ ซึ่งเป็นโครงการที่ผมให้ความสนใจอยู่แล้ว ก็เลยได้ไปสมัครครับ
ค่ะพ่อหลังจากที่พ่อได้รับโครงการโคกหนองนาโมเดลแล้วพ่อได้ไปอบรมอยู่ศูนย์พัฒนาชุมชนจังหวัดอุบลราชธานีพ่อได้หยังในการอบรมหามือนี้เนี่ยค่ะ
ก็ได้หลายๆอย่างครับได้ความรู้การปรับปรุงการมาเปลี่ยนสภาพที่ดินเจ้าของจากมัน ที่ผ่านมาก็เคยเฮ็ด พืชหน้าเดียว ได้ ปรับเปลี่ยนจาก พื้นที่ที่ราบสูงที่มันโน่นก็เป็นโคกธรรมดาแหละครับ แต่เดิมนะครับ
พืชนาเดียวพ่อเฮ็ดอีหยังค่ะ
แต่ก้อนกับปลูกก็ปลูกมันอย่างเดียวหรอกครับ ก็บ่ได้เฮ็ดหยังหลายอย่าง
อืม ค่ะ พ่อหลังจากที่พ่อไปอบรมมาแล้วนี่ พ่อกลับมาออกแบบพื้นที่ของเจ้าของแบบใดค่ะ
สำหรับพื้นที่ของผมก็เป็นพื้นที่1 ไร่ แล้วก็เป็น พื้นที่ดินทรายผมก็ออกแบบแต่ส่วน1 ต่อ 1ครับเป็นพื้นที่มาตรฐานของ
ของโคกหนองนาโมเดลเนาะค่ะอืมค่ะ
โคกหนองนาอยู่แล้วครับ
หลังจากที่พ่อได้ รับโครงการโคกหนองนาแล้วพ่อคาดหวังหยังแน่คะในโครงการนี้นะพ่อคิดว่าพ่อสิได้รับหยังจากโครงการนี้เนี่ยคะ
ก็ ความคาดหวังของผมก็คือบ่ได้คาดหยังหลายตอนแรกตอนนี้นะเพราะว่ามันก็เพิ่งเริ่มต้นโครงการ ตอนแรกผมก็คิดว่าน่าจะ ให้มันมี พออยู่พอกินผมก็พอใจแล้วครับ หลังจากนั้นผมก็จะเริ่มพัฒนาไปเรื่อยๆ ให้มันดีขึ้นกว่านี้ครับ
ค่ะพ่อหลังจากที่พ่อ เห็นพื้นที่ของเจ้าของได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วนี่พ่อมีความรู้สึกจั่งใดค่ะ
ผมก็มีความพอใจหลายครับ เพราะว่า แต่ก่อนนี่ก็อยากเฮ็ดคือกัน แต่ว่ามันบ่ฮู้จักวิธีการที่ออกแบบจักสิเฮ็ดแบบใด ก็พอดีได้ไปอบรมมาก็พอได้ฮู้คร่าวๆก็ได้เฮ็ดไปตามที่ เพิ่นในแบบเพิ่นที่เพิ่นออกแบบมาให้ได้ฮู้ได้ก็ได้มาเฮ็ดจังซี่ ก็ ผมก็อยากจะขอบคุณทั้งพัฒนาชุมชน ที่ให้โอกาสผม ได้เป็นครัวเรือนต้นแบบของอำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ
ค่ะมื้อนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อสมบูรณ์มาพงษ์นะคะ เป็นครัวเรือนต้นแบบประจำตำบลโนนงามนะคะ ที่ให้พวกเฮาสองคนมาพบปะในมื้อนี้นะคะสำหรับมื้อนี้พวกเฮาก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับตำบลโนนงามอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญขอลาไปก่อนบ๊ายบาย
นะครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย